คั่วพวก ข่าตะไคร้ ข่าตะไคร้ ต้นหัวหอมแล้วก็ เครื่องเทศ เพื่อจะ ต้ม ตีนวัวพี่น้อง ตีนวัวซื้อมา แต่ว่าต้องคั่วนี่ให้มันหอมก่อนนะพี่น้อง ให้มันดับกลิ่น พี่น้องพอคั่วนี้ให้มันหอมได้ที่แล้วเราก็ใส่น้ำ ใส่น้ำใส่เกลือไปหน่อยรสดี ใส่ลงไปเดี๋ยวค่อยค่อยปรุงอีกรส เราใส่นี่เลยนี่ซื้อมา ตีนวัว ครับ โอ้ชิ้น เอ็นทั้งนั้นนะพี่น้องเลย กุ้งตีนวัว ต้มยำต้มยำพี่น้อง สุดยอดอยู่แล้วเนี่ย พี่น้องมาดูหลังจากต้มไปครึ่งชั่วโมงแล้ว โอ้โหเด้งๆเลยพี่น้องเอ้ยทีนี้ เดี๋ยวจะที่วางนี่ก่อน โอ้ เด้งมากเลยพี่น้อง อีกหน่อยอีกหน่อยนึง ยังไม่พอต้องเติมน้ำใส่ต้มต่อไปอีก เตรียมหอมไว้แล้วพี่น้อง ต้นหอมผักชีแล้วก็พริกต้องเป็นพริกขี้หนูนี่พี่นะพี่น้อง ทุบใส่ปรุง แล้วก็บีบมะนาวใส่ ตอนเสร็จตอนเราจะทานนะพี่น้องเดี๋ยวคอยติดตามครับผม ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันดีแล้วเด้อครับทางช่องแก่นกินชมคือเก่าพี่น้อง นี่ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ต้ม ตีนวัวหรือเท้าวัวหรือกรีบ หรืออุ้งตีนแล้วแต่เสือพี่น้อง ต้มเปื่อยๆแล้ว อันนี้ผักกิมจิ ซื้อจากร้านสะดวกซื้อมา ส่วนนี้แตงดองอันนี้เฮ็ดเองพี่น้องเฮ็ดเอง แล้วก็ มีอันนี้ลูกชิ้นกับ กุนเชียงนิดหน่อยพี่น้องก็แตงหน่อยนึง ได้ข้าวสวยเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ได้ข้าวสวย มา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 พี่น้องมาแซ่บๆน้องกัน โอ้ยเนี่ย ต้มยำต้มยำพี่น้องกุ้งตีนวัวหรือตีนกลีบวัวนะพี่น้องเนี่ย อย่ากินเขาไปอิ่มมื้อนี้เตรียมมาเป็นหมอเลยพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องทางไกลทางไกลมากินข้าวนำกัน แล้วขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังแรงใจช่องแก่นกินชมมาโดยตลอดพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ มามามา รอเบิ่งดูบ่ได้กินโดนแล้วต้มให้พี่น้องเบิ่งแล้วล่ะ อืม นึบๆพี่น้อง บีบมะนาวราด โอเค แกงดอง เฮ็ดเอง เขาแต่ว่าต้องกินกับ ส้มผัก บ่มีส้มผักมีแต่ ผักดองก็ไอ้กิมจิพี่น้องเนี่ย ต้มแล้วบีบมะนาวหาพี่น้อง เกลือ เข้ากันดีพี่น้องผักดองเขา อืม ต้มเป็นชั่วโมงพี่น้อง นี่เป็นว่าเป็นดองอ่ะ ก็แซ่บพี่น้อง มันก็เลยร่อง นี่ก็ส้มส้มตีงัวนี่ว่า อืม อืม จ้าก่อน สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อน สวัสดีจ้าก่อนเร็ว เรียกร้านมันนี่พี่น้อง สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อน ไปตาอิ่มแล้วไปค่อย ไปค่อยไป มื้อนี้เลี้ยงหลานพี่น้องแต่ขอโทษขอไป นั่งกินข้าวหลานเขามาหา อ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก็เด้อพี่น้องจังใดก็ได้จังใดก็ ขอบบุญขอบคุณหลายที่เขามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ช่องแก่นกินชมมาโดยตลอดพี่น้อง ขอบคุณหลายๆบ่ว่าสิพี่น้องสิอยู่ต่างประเทศต่างแดน สำหรับมื้อนี้ก็เมนู ต้ม ตีนงัวหรือ กุ้งตีนงัวเนาะพี่น้องแล้วก็ผักกิมจิ หมดแล้ว อันนี้ก็เป็น แตงดองพี่น้อง ก็โอเคอยู่ ดองเองเฮ็ดเองแซ่บอยู่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่กิน จังไดก็โอเค กับบ่เหนียวจนเกินไปเห็นเขาว่า เฮ็ดเองก็เฮ็ด สมเฮ็ด ขาจัก สมอีหยังจังซี่ว่าเขาเจ้าว่าแซ่บบ่ทันเคยได้ลองพี่น้องเอาถ้ามีโอกาสก็สิมาลองให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมต้องจากลาไปก่อนพี่น้องขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญความ ทุกข์อย่าได้ความไข้อย่ามีสำหรับมื้อนี้จากลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบายสวัสดีครับ